You gotta be there for me too.
อืม เป็นไงทรงผมใหม่ผม นี่นี่ขนาดบอกแบบว่า แต่ก่อนผมมันมันจะถึงคิ้วใช่ไหมมันก็เลยคิ้วมานิดนึงนี่ขนาดบอกว่าข้างข้างหน้าออกนิดนึงนะ สุดลำเลย โอ้สุดลำผมเลยครับ สุดลำเลยนู่นคือ <laughs> ชิวๆครับชิวๆไม่เป็นไรคิดซะว่าทรงผมเฝ้าบ้าน มา let's go ตอนนี้มาเจอกับ skin กรนะครับ คือจะบอกว่า แทบขอกันมาเยอะมากนะสำหรับ skin กร คือด้วยความที่มันปรับโมเดลมาใหม่ใช่ไหมแต่ว่าผมผมไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ ผมไม่ค่อยได้เล่น skin กรเลยเว้ย ส่วนใหญ่แล้วผมจะเล่นเป็น อ่า skin ฟุตบอลไม่ก็ skin มวยไทย แต่ส่วนใหญ่แล้วในคลิปก็จะเป็น skin ฟุตบอลนะครับ เอาให้มันคุ้มหน่อยโหเติมมาซะแฟง <laughs> รู้คิดว่ามันคุ้มหน่อยโอ้ ของมันต้องมี อย่าคลิปไปครับ เอฟ ซี ครับโอ้ขอบคุณครับ เรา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 ต้องเมมนะ เจอ เอฟ ซี ทีมตรงข้ามนี่เราต้องเมมนะครับ เมมเลยเมมเลย เขาเรียกว่าไม่หึงไม่อือ ทำเข้มก่อนทำเข้มก่อน เดี๋ยวโดนสอยไง เดี๋ยวโดนสอยเดี๋ยวโดนสอย เมมนะ ผมอาจจะ <laughs> ผมอาจจะเงียบหน่อยครับทุกคน บางทีมันก็จะมีแบบ feel เมมอะนะ feel เมมหน่อย เดี๋ยวโดนเซตเจ๋วสุดต่อสองหอใส่ไข่ เราเรียกให้ไม่เวลสี่เลยเขาไปไหนมาวะน่ะ สวยงาม ไอโอ้โห คุ้มค่า เดี๋ยวผมเคยบอกทุกคนนะนี่หว่าว่าผมจะลง skin ทุก skin ใช่ไหมเออ เดี๋ยวผมจะลงทุก skin ให้นะใจเย็นๆนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเล่นทุก skin เลย แม้กระทั่งแบบ no skin ก็จะเล่นให้ <laughs> จริงจังเลย เฮ้ย นี่ขี้สงสัยนะลอเรียว อันนี้อันนี้ลอเรียว เอฟ ซี นะ ต้องเมมใส่นะ ต้องเมมใส่ <laughs> เฮ้ย อูของโนโป อันนี้อันนี้ TikToker นะครับ สามารถไปติดตามวูคองโนโปได้นะ ใน TikTok พิมพ์ไปเลยวูคองโนโปนั่นแหละครับ ชื่อช่องเขา เล่นลิงโหดมาก ลิงประจำช่องครับ <laughs> คิดคิดติดทุกดอก อันนี้เขามา enjoy กับผมเลยนะ บูคองที่คิดติดทุกดอกครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Z GOLD TH รับเติมเกมมือถือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และนี่โปรสำหรับชาว rov โคตรคุ้มถูกมากๆ ไปเติมกันเยอะๆเลยนะครับ แนะนำ Z GOLD TH เท่านั้น
ระวังคุก skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนจะกลับ มีคนจะกลับ โอ้โห สิอัดเสียงดนตรีลิง ชมพูทวีป เมื่อไหร่ skin มวยเราจะมีแบบนี้บ้างวะ เมื่อไหร่ skin Raz ของเราจะมีไง เฮ้ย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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีโจมตี
โดนไหมน่ะ อุ้ย โอ้โห เอาตัวนี้แหละ ลิงผมขี้แม่งติดทุกดอกเลย โคตรเวอร์ สกัดน่าจะเวอร์อะสกัดอุตส่าห์หยิบมาแก้
พุ่มไม้ด้วย
หัวแบะ อันนี้รอดยากนะแบบนี้ อัลติเมท พอ skin พี่ <laughs> มึงคงบอกเพราะ skin นะ skin อย่างเวอร์ แบบมันเท่จริงๆนะ skin บูคอง skin เนี้ยมันมีเสียงเอฟเฟกต์ดนตรีตอนกด ulti ด้วยเนี่ยผมโคตรชอบเลย เขาเรียกว่าเข้าสู่ชมพูทวีปเนี่ย โคตรเท่ แค่มีลิงผมกู้ใจแล้วนะ <laughs> late game ตอนนี้บูคองน่าจะแบกนะ เทปลิงเราน่าจะแบก ไป เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ผมเพิ่งรู้ว่า ulti มัน
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
กระโดดหลบได้ด้วยเหรอ เพราะเหลืออะไรเหลือตัวนี้มันมีมุกเกน ทำไมผมดัน ผมดันมันแล้วมันกดกระโดด skill สองแล้วมันอยู่กับที่วะ หรือว่ามันโดดหลบ skill เราได้ด้วยเหรอวะ อะไร อันนี้ผมถามแบบมึนๆเลยนะ <laughs> ระหว่างที่มันกระโดดมัน หลบ skill เราด้วยเหรอวะ ถามแบบคนเหวอตะกี้เลย ไม่เคยเจอ ปกติถ้ามันติดดันมันก็ต้องดันตามเรามาอยู่แล้ว เดี๋ยวอ่ะมูเกนกูว่ามูเกนชัวร์เลยตัวนี้เนี่ย <laughs> ไอตัวนี้เรียนมาเยอะเนี่ยมันถือสมุดเรียนตลอดเวลาเนี่ยตัวเนี้ย อันตราย
โจมตี ซีเนีย รวมตัว
อุ้ยเดือดจัด ลิงผมแบบใส่สุดไม่สนลูกใครหมดครับดอกนี้อืมเฮ้ยลิงผมรอด รอดแบบเวอร์ๆของแท้ <laughs> รอดเฉย เฮ้ยโหนาคอส โหแบบนี้ใส่ไหมเพื่อน ไปเฮ้ยผมโดนตันโอ้ยโอ้โหทีเนี้ยแม่งลงอีก เฮ้ยแต่ได้รอเลี้ยวลิงผมไปทุบรอเลี้ยว แล้วซีเนียลก็ตุยตาม โอ้โหผมโดนสกัดอันตีอ่ะแล้วซีเนียลแม่งลงอีกรอดเลย แบบนี้รอดยากนะรอดไหมไม่รอดเกมเร็ววะเนี่ยแปดนาทีแล้วอ่ะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
แปดนาทีทีมเราสุด late game ก็อาจจะมีหวั่นๆนะแต่ผมว่ายังไงเราก็สู้ได้วะ จริงๆ late game อาจจะดูมีหวั่นๆแต่ว่าสู้ได้แน่นอน ชัวร์ป้าบ ดูดูละ คืนนี้ซีวีไหมพี่คืนนี้ไม่น่าจะได้เล่นนะครับ <laughs> คืนนี้น่าจะพักผ่อนแล้วก็นอนหลับปุ๋ยแล้วเนี่ย ช่วงนี้ผมไม่ค่อยเล่นอาวีดึก เฮ้ยผมฟิก <laughs> ฟิกเกอร์ไม่ติด แต่โอ้โหวูคองเราเดือดเกินว่ะ <laughs> วูคองเวอร์เกินอ่ะ เจอใครใส่หมดเลยอ่ะเจอใครโดดหมด สกัดเดินมาก็โดดใส่แล้วก็ทุบขี้แตกอะไรวะเนี่ย คือเขาหยิบสกัดมาเพื่อแก้ลิงเลยนะแต่มันก็แก้ผมไปในตัวด้วยไง <laughs> แต่ว่าสกัดแม่งยืนไม่อยู่อ่ะตาเนี่ย โอ้ยโอ้ยทำบุญวัดไหนวะเนี่ย ทุบทีขี้หลุดทีนึงอ่ะ ทุบทีขี้ที ตอนนี้วูคองโนโปรแบกนะครับทุกคนไปติดตามได้นะ ย้ำย้ำย้ำนะครับ <laughs> เราจะเป็นพวกกันในอีกไม่ช้านะ บึ้ม หืม มันมันเพราะเพลงนี่แหละกูว่า ผมว่ามันน่าจะมันเพราะเพลงวูคองอ่ะ เฮ้ยผมได้โพคาลิปแล้ว ใส่สุดอ่ะใส่สุดเออผมมีแค่แข็งนะกดเลยแล้วลิงผมรับจัดเออ เฮ้ยเฮ้ยไปเอ้ามันไม่ตายโห โอ้ มันรอดได้ไงวะ เฮ้ยแปลกๆอืมเรียบร้อยเลย ได้ไหม เรียบร้อยไม่น่ารอดนะคีร่า เฮ้ย เฮ้ยเชิงเยอะจัดโอ้โหน้องทิวผมเอาสุด เป็นไง supporter ผมอย่างสุด เอาเรื่องจัด ไม่จบด้วย <laughs> ยืดเยื้อเหลือเกิน เอาละ มันจะกี่นาทีแล้วครับเกมนี้ ดูดูแล้ว เหมือนจะ เอ้ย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  เฮ้ย ทีมมาอีก โอ้ย ดูดูแล้วน่าจะยาวไกล
ถูกโจมตี
ผมว่าจะไม่ถึงดาร์กสิบห้านะ มันไม่อยากตึงขนาดนั้นนะ แต่ถ้ามันถึงดาร์กสิบห้ามันตึงจริงนะผมว่า เอาไปเล่นไปนะ สกัดซีเนียลนะ รอเลี้ยวกับซีเนียลก็ได้นะครับ นาคอสกับซีเนียลก็ได้ ตัวไหนกับซีเนียลก็ได้ ทีมตรงข้ามบอกแต่ลิงผมเอาสุด ออกมาได้เฉย มาเราผมโดดใส่ ผมรอตาม เป็นกำลังใจให้ ไปแล้ว โอ้ยจะไปเนียน เดือดจัดเลยว่ะตานี้ บึ้ม เมมเมมเมม <laughs> วูคองบอกเมมแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
วิ โอเคโป๊กไปเลย ไม่ น้องกรร้องบ่อยนะวะ <laughs> จ่าจี้อะไรไม่รู้ไปยิงฉุบหรือเปล่า สวยจัดงัดมาให้ไอชิบหายไม่โดนใครเลยว่าผมรอด นึกว่าตาย แต่ช็อตตะกี้ไม่โดนใครเลยนะ ขอดูแบบห่างๆแบบห่วงๆได้ไหม อยู่ห่างๆแบบห่วงๆ เออเข้าซีนเข้าซีนจบ <laughs> ถึงเปียอะไรวะ โอ้ยเมื่อไหร่ผมจะยาววะ <laughs> เมื่อไหร่ผมจะยาวเนาะ อืมได้ที่สองอะบูคองน่าจะได้ที่หนึ่งนะนั่นไงโอ้ตัวตึงเลยคีทุกดอก ของแท้ โหดมาก